ร่วมทานอาหารกันค่ะทำบุญเสร็จก็ร่วมรับประทานอาหารกันค่ะ น้ำแข็งใสอร่อยอร่อย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะช่องอภิรพานะคะ เดี๋ยวลงให้ เธอ โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ ร้านอะไรนะคะบอกอีกทีหนึ่ง
ร้าน น้ำแข็งใสนกค่ะ
แข็งใสนกนะคะอยู่ที่ ซอยห้าสิบสองพหลโยธิน
แยกสามห้าค่ะ
แยกสามห้านะคะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสี่ห้าสี่สามเก้าห้าแปดสี่
ค่ะขอบคุณค่ะสวยด้วยใจดีด้วย รับประทานอาหารกันค่ะ <laughs> เก็บ เก็บอาสนะพระ แล้วพวกเราก็ทานข้าวกัน เดี๋ยวเราขนมดีกว่าขนมสวยๆ กลัว กลัวขาดความหวาน <laughs> เติมความหวานกัน โลภมาก ขอหน่อยนะคะ โอ้ยล่วง นี่กินผลไม้ องุ่น แล้วก็นี่ขนม วุ้นกะทิ ครบทุกสี
กันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี
นี่ค่ะ ปีใหม่ ของเลิศอุบล
มารักกันให้คงมั่นทวี ร่วมกันรับปีใหม่เธอ
ไหมเออ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปลอดภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
กินอาหารด้วยกันค่ะ
เธอน้ำฤทัยไว้มัน
แข็งใส ผลไม้
สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญ สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
นี่ร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ หมู่บ้านเลิศอุบล วันนี้อะไรอร่อยที่สุด
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ก็แบ่งให้คนอื่นเขากิน
ใช่
ไปทานด้วยกันเร็วเข้า เดี๋ยวค่อยถ่าย
ทานละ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  เพิ่มเพิ่มความหวานกลัวจะไม่หวาน <laughs> นั่งกินนะคะ ไปดูเด็กๆกันค่ะ ไปดูเด็กๆกัน คนไหนน้องเชอเอม คนไหนน้องเชอเอม
น้องชะเอมไม่ได้มาค่ะ
เหรอคะอืมนี่น้องอะไรคะ น้องข้าวฟ่าง เห็นในรูปเห็นในรูปในกลุ่ม น้องข้าวฟ่าง ที่เล่นกับน้อง ที่เล่นกับน้องเลยนะ
เล่นกับน้องทับทิมค่ะ
ใช่ใช่น้องทับทิม หน้าเหมือนกันด้วยเหมือนคู่แฝดเลย เหมือนคู่แฝดกับน้องทับทิมเลย เด็กๆมาแล้ว สวัสดีวันเด็กวันเด็กมาแล้ว เด็กๆมาแล้ว กระเป๋ากระเป๋าสวยมาก ฟังเพลง ฟังเพลงปีใหม่ไปก่อนนะคะ กินขนมกัน สวยงาม ฝีมือซอยสาม สีเหมือนกันเลย วุ้นกะทิฝีมือจริง ขนมจีนน่ากินจัง
ไม่ได้ตักมาให้อ่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุก ขนมจีน
แล้วก็อิ่มว่ะ
อุ้ยอะไร อุ้ยอะไร <laughs>
แม่บอกว่ากินข้าวไม่ได้ เออหวานหวานนะ โอ้
อยู่ทั้งบ่ายแล้วค่ะ บ่าย พี่นิดขอบคุณมากนะคะ
สิบวันเด็กขายสามสิบ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวป้าแสงขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
เอาขายสามสิบนะ
ปิดคลิปก่อนนะคะ ต่อไปเขาจัดวันเด็ก วันเด็กเด็กคงไม่คงไม่ร่วมด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว มีธุระ ส่วนตัว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อภิรภานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อภิรภานำพาทำบุญ อภิรภาแก้วชยาลูกชนา บ้านหนองบัวแก้วลมกาเพชรบูรณ์นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ